ทัพช้างศึกทีมชาติไทยวาง 11 แข้งสุดโหด เตรียมเผด็จศึกกัมพูชากระชาก 3 แต้มสถิติเกมนี้ไทยข่มมิด มาโน่ย้ำชนะเพื่อเข้ารอบ ปาร์คฮังซอและเวียดนาม ดูเกมนี้ทั้งประเทศแน่นอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุย กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดเต็มในเรื่องของทีมชาติไทยกับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมในนัดที่จะพบกับกัมพูชากันหน่อย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมรอบแบ่งกลุ่ม นัดที่ 3 ด้วยการพบกับทีมชาติกัมพูชานะครับ ซึ่งจะแข่งขันในวันนี้เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง GMM 25 ส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันได้ เกมนี้สุดสำคัญนะครับมาโน่โพกิ้งและทีมชาติไทยต้องพาทีมเก็บ 3 แต้มให้ได้ เพื่อเป็นการกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลซีเกมรอบแบ่งกลุ่มในวันนี้เนี่ยมีด้วยกัน 2 คู่นะครับ นอกจากไทยเจอกัมพูชาแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งคู่แข่งขันเวลา 4 โมงเย็นก็เป็นทางฝั่งทีมชาติสิงคโปร์พบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ ผลการแข่งขันคู่นี้ก็จะส่งผลต่อทีมชาติไทยเช่นเดียวกัน ก็ติดตามกันได้ยาวๆ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับศึกฟุตบอลซีเกมนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยกับทีมชาติกัมพูชาที่จะเจอกันในเย็นนี้เนี่ยเราไปพูดถึงตารางคะแนนในสาย B สายที่ทีมชาติไทยอยู่กันก่อนนะครับณปัจจุบันเนี่ยอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับเป็นทีมชาติมาเลเซีย แข่งไป 2 นัด ชนะทั้ง 2 นัดเก็บได้ 6 แต้มเต็ม ประตูได้เสียบวก 3 โอกาสเข้ารอบสดใส ถ้าเกิดสามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้ในเกมวันนี้นะครับ ส่วนสิงคโปร์ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับ แข่งไป 3 นัด เก็บได้ 4 แต้ม แต่ประตูได้เสียเนี่ยลบ 4 ด้วยกัน ขณะที่ทีมชาติไทยโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือของตัวเองนะครับ แข่งไป 2 นัด มีอยู่ 3 แต้ม ประตูได้เสียบวก 4 ถ้าชนะกัมพูชาชนะสปปลาวได้ โอกาสเข้ารอบก็มีสูงนะครับ ส่วนกัมพูชาเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 นะครับ แข่งไป 2 นัด เก็บได้ 3 แต้ม ประตูได้เสียบวก 2 ขณะที่ทางฝั่งทีมชาติลาวอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ แข่งไป 3 นัด เก็บได้เพียงแค่ 1 แต้มนะครับ โอกาสเข้ารอบของทีมชาติไทยอยู่ในมือของตัวเองล้วนๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าเกมเนี่ยสุดสำคัญอย่างมากไปพูดถึงนัดที่ทีมชาติไทยเจอกับกัมพูชากันหน่อยความพร้อมของทัพช้างศึก ภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งและมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยถือว่ามีความพร้อมสุดๆ นักเตะที่เรียกมาทั้ง 20 คน ได้มีเวลาฝึกซ้อมด้วยกันมากขึ้นเป็น 10 วันแล้วนะครับแล้วก็นักเตะทั้ง 20 คนเนี่ยฟิตสมบูรณ์สุดๆไม่มีใครบาดเจ็บทุกคนพร้อมที่จะลงสนามนะครับไม่เจ็บไม่แบนพร้อมสุดๆเลยเกมนี้ข่าวดีคือวิลเลียมไวเดเชอร์กองกลางจากการท่าเรือเนี่ยกลับมาฟิตเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับมีลุ้นออกสตาร์ทอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยสถิติที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติกัมพูชาในศึกฟุตบอลซีเกมบอกเลยว่าทัพช้างศึกเนี่ยข่มมิตรของแท้นะครับ27 ปีแล้วไทยเนี่ยไม่เคยโดนกัมพูชายิงเลยในศึกฟุตบอลซีเกมหนนี้นะครับเจอกันมาทั้งหมด 10 ครั้งไทยชนะ 8 ครั้งเสมอ 2 ครั้งไทยยิงได้ 41 ประตูกัมพูชายิงได้ 1 ประตูด้วยกัน แล้วก็การเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในซีเกมครั้งที่ 29 ในปี 2017 ที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยรอบแรกไทยชนะกัมพูชาไปด้วยสกอร์ 3-0 ด้วยกันนะครับเจอกันทีไรทีมชาติไทยมักจะมีผลการแข่งขันที่ดีอย่างมากนะครับจะชนะด้วยสกอร์แบบขาดลอยแล้วก็ไม่เสียประตูทั้งนั้นเลยถือว่าสถิติเนี่ยเราดีกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับแต่ทว่าในยุคปัจจุบันแน่นอนครับสถิติอาจจะชี้วัดอะไรไม่ได้บ้างเพราะกัมพูชาก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับกัมพูชายุคนี้ภายใต้การคุมทัพของเคซึเกะฮอนดะเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกดูสนุกนะครับมีการเข้าทำบิวอัพบอลจากแดนหลังในแบบฉบับฟุตบอลเจลีกแต่ผมเห็นปัญหาของกัมพูชาจากการลงเล่นในช่วง 2 แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องของเกมรับที่มักจะเสียประตูแบบง่ายๆนะครับเกมรับหละหลวมมากขณะที่เกมรุกหวือหวาก็จริงแต่จังหวะจบสกอร์ไม่ดีนะครับอาศัยความสามารถเฉพาะตัวเยอะไปหน่อยและการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ่อนของกัมพูชาง่ายๆคือเกมรับผมว่าทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของมาโนโพกิ้งน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องเจาะตรงไหนเจาะริมเส้น2ฝั่งของกัมพูชาแบ็กซ้ายแบ็กขวาผมว่าเขาเกมรับไม่ค่อยดีใช้เอกนิษฐ์ปัญญากับเบนเดวิดในการเจาะผมว่าน่าจะทำให้เกมรุกของทีมชาติไทยดูดีขึ้นและเกมนี้ผมพูดตามตรงนะครับทีมชาติไทยจะง่ายกว่านัดที่เจอกับสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียสิงคโปร์กับมาเลเจอไทยเนี่ยเขาตั้งรับเป็นรถบัสเลยใช่ไหมแต่ผมว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเล่นเกมรับไม่ค่อยเป็นเพราะฉะนั้นเกมรับของกัมพูชาจะไม่แข็งเท่าสิงคโปร์กับมาเลเซียผมว่าทีมชาติไทยจะหาช่องเจาะง่ายกว่าเดิมนะครับก่อนเกมนี้มาโน่โพกิ้งยืนยันว่าทัพช้างศึกห้ามประมาทตอนนี้ทีมพร้อมสุดๆและหวังจะคว้า3แต้มฝากแฟนบอลชาวไทยและเป็นการกลุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับเขาชื่นชมว่าฮอนด้ามีแนวทางการทำทีมที่ดีแต่ยังต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์และมั่นใจว่าทีมชาติไทยถ้าไม่ประมาทและเล่นได้ตามแท็กติกที่วางเอาไว้ก็จะสามารถเก็บ3แต้มได้นะครับไปดู line up 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้กันหน่อยถือว่าน่าสนใจนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยยังคงเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์เหมือนเดิมนะครับพี่ตองกวินเนี่ยได้ในเรื่องของ passion และในเรื่องของประสบการณ์ในการสั่งการน้องๆในทีมโดยเฉพาะทีมชุดนี้ลูกครึ่งค่อนข้างเยอะพี่ตองเขาเก่งภาษาด้วยเขาก็พร้อมสื่อสารให้กับนักเตะไทยและก็นักเตะลูกครึ่งเนี่ยเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับนี่คือข้อดีของพี่ตองกวินขณะที่แนวรับ4คนทางฝั่งซ้ายเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะใช้เป็นอิรฟานดอเลาะยืนเหมือนเดิมเพราะเกมแรกโชว์ผลงานได้ดีเกมรับนิ่งแล้วก็ออกบอลได้นะครับส่วนฝั่งขวาเป็นนาคินวิเศษชาติที่เป็นแบ็คขวาธรรมชาติก็ถือว่ามีมาตรฐานที่คงเส้นคงวานะคู่เซนเตอร์เกมนี้ได้รับข่าวดีคือโจนาธานเข็มดีพ้นโทษแบนกลับมาและคาดว่าน่าจะยืนเป็นตัวจริง passion ของโจนาธานมาเต็มที่เขาพร้อมจะช่วยทีมชาติไทยเรื่องของฝีเท้าไม่น่าห่วงติดอย่างเดียวคือเรื่องของลูกประสบการณ์ที่โจนาธานยังต้องเรียนรู้และผมคิดว่าเกมเนี้ยจากการที่เขาไปโดนใบแดงนัดเจอมาเลเซียเขาจะเล่นได้อย่างเก่าขึ้นในเกมเจอกับกัมพูชานะครับส่วนคู่เซนเตอร์กับโจนาธานก็จะเป็นชนะพัฒน์บัวพันธ์แนวรับคนนี้วัย 18 ปีแต่เล่นได้เก่งเกินอายุนะครับเขาสามารถที่จะประคองรุ่นพี่ได้แล้วก็มีจังหวะการตัดเกมที่น่าสนใจก็เป็นคู่เซนเตอร์ที่ลงตัวนะครับขณะที่แดนกลางก็จะนำมาโดยเจ้าเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์นะครับที่เล่นได้อย่างสุดยอดในซีเกมหนนี้2แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยวิรเทพได้เป็น Man of the Match ได้เลยนะครับแล้วก็หลายคนสงสัยว่าทำไมวิรเทพไม่ไปยืนหลังผมคิดว่ามาโน่โพกิ้งต้องการใช้ประโยชน์จากวีรเทพให้เยอะที่สุดเพราะวีรเทพเนี่ยถ้าเกิดให้เขาไปสร้างสรรค์เกมรุกไปอยู่ใกล้กับกรอบเขตโทษเนี่ยเขาจะสร้างมิติใหม่ๆให้กับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีและให้วีรเทพเล่นกลางเขาเล่นอิสระและทำให้เกมรุกของทีมชาติไทยไหลลื่นได้เลยนะครับลูกตัดหลังลายลูก killer pass ลูกทะลุช่องลูกตัดบอลเนี่ยวีรเทพมีครบและอีกหนึ่งคนก็เป็นชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชผมว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนวิลเลียมวาเดเชอร์นะครับเพราะว่าชยพิพัฒน์กำลังมั่นใจแล้วก็ กำลังเป็น hard man ของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีและเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าตอนนี้ขวัญกำลังใจมาเต็มที่ผมว่าเป็นคู่กลางที่ลงตัวทำให้วิลเลียมไวเดเชอร์เนี่ยต้องเป็นตัวสำรองไปก่อนแล้วค่อยลงมาในช่วงครึ่งหลังนะครับขณะที่แนวรุก3คนครับเอกนิษฐ์ปัญญาฝั่งซ้ายช่วงนี้เอกนิษฐ์กำลังมั่นใจอะไรก็ฉุดไม่อยู่ผมว่าเกมเนี่ยเอกนิษฐ์จะมีชื่อเป็นคนทำประตูได้เลยนะยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับส่วนปีกขวาเนี่ยเบนเดวิสผมชอบมากเล่นคล้ายๆกับคายฮาเวิร์ดเลยนะครับเล่นดี timing การเล่นได้ความสามารถเฉพาะตัวอาจจะติดอย่างเดียวคือการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแต่ผมคิดว่าพอเขาได้มีเวลาฝึกซ้อมเยอะขึ้นเนี่ยจะดีขึ้นนะครับและเบนเดวิสผมว่าจะสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมชาติไทยได้ดีมากส่วนตัวรุกก็เป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแน่นอนครับในการยืนเป็นอยู่หลังกองหน้าส่วนหน้าตัวเป้าก็เป็นแพทริกกูตาฟสันนะครับน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องเอาจริงๆผมอยากเห็นกรวิทย์นะผมว่าเกมเนี้ยกรวิทย์เหมาะเพราะว่า เกมรับกัมพูชาเวลาไปเจอความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมักจะโดนตลอดนะครับแต่ก็ผมเชื่อว่ามาโน่ โพกิ้งน่าจะใช้กูตับสั้นก่อนแล้วส่งกรวิทย์ลงมาในช่วงครึ่งหลังก็เป็น 11 ตัวจริงชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้ของทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับถือว่าแนวรุกโหดใช้ได้เลยผมคิดว่าเกมเนี้ยทีมชาติไทยจะเปิดเกมรุกใส่กัมพูชาและแนวรับกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างหละหลวมถ้าเกิดทุกคนยิงประตูคมๆได้ประตูไวๆผมคิดว่าเกมเนี้ยสกอร์จะออกมาขาดลอยได้เลยเพราะสถิติของทีมชาติไทยเวลาเจอกับกัมพูชาค่อนข้างจะข่มมิดอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าไทยเราชนะได้อยู่ที่สกอร์ 2-0 หรือ 3-0 ผมว่ามีสิทธิ์ชนะนะครับถึงแม้ว่ากัมพูชายุคใหม่จะดีกว่าเดิมแต่เขายังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับผมว่าช้างศึกชนะได้และที่สำคัญนะครับในเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับกัมพูชาเนี่ยรายงานสดมาจากที่เวียดนามโดยพี่ออฟผู้สื่อข่าวรุ่นพี่ผมที่สยามสปอร์ตได้มีโอกาสพูดคุยเขาบอกว่าเกมที่ไทยเจอกับกัมพูชาแฟนบอลเวียดนามจะเข้าไปชมเกมนี้เยอะมากๆเผลอๆอาจจะเยอะที่สุดตั้งแต่ซีเกมหนนี้จัดมานะครับเพราะเป็นวันเสาร์และเวียดนามเนี่ยแข่งไปแล้วชนะเมียนมาเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเขาจะตามมาเชียร์กัมพูชาเขาไม่เชียร์ไทยแน่นอนนะครับจะมาเชียร์กันที่แบบสนามเป็น 30,000 คนแล้วเหมือนว่าการถ่ายทอดสดเกมเนี่ยที่ทีมชาติไทยเจอกับกัมพูชาเนี่ยแฟนบอลเวียดนามทั้งประเทศจะดูด้วยนะครับแม่นี่ครับโอ้โหแฟนบอลเวียดนามไม่พลาดแน่นอนและที่สำคัญนะครับปาร์คฮังซอรวมถึงสตาฟเวียดนามน่าจะมาดูเกมนี้เพื่อสเกาต์ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเพราะพูดตามตรงว่าในรอบรองชนะเลิศมีสิทธิ์ที่ไทยจะพบกับเวียดนามเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ไทยเราที่ดูทีมชาติไทยแข่งแบบทั้งประเทศแฟนบอลเวียดนามก็ดูทีมชาติไทยแข่งทั้งประเทศของพวกเขาเหมือนกันไม่รู้ว่าจะแช่งหรือจะเชียร์แต่ที่แน่แฟนบอลเวียดนามเขาสนใจฟุตบอลไทยมากๆในตอนนี้ลึกๆแล้วเนี่ยเขาชอบดูทีมชาติไทยเล่นเพราะทีมชาติไทยเล่นสนุกและเขาเชียร์มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเต็มที่นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศกันว่าถ้าเกิดไทยเราชนะ 2-3 ลูกเนี่ยจะมีบรรยากาศแฟนบอลเดินกลับบ้านก่อนเกมการแข่งขันจะจบเหมือนนัดเจอสิงคโปร์หรือเปล่าก็รอติดตามนะครับวันนี้ช่วยกันเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยกัน 1 ทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง GMM 25 เดี๋ยวหลังจบเกมมาว่ากันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ